แต่งตัวของพวกเราแล้วเนี่ยก็คงเดาไม่ยากเราจะมาทำอะไรกันครับ
ถ่ายแบบถ่ายแบบ
เฮ้ยคุณเหนื่อยแล้วเนี่ย
เร็วยังไง เราเล่นวันนี้พาไปกินอาหารมิชลินสตาร์
เออแล้วของผมล่ะครับคุณไบร์ทครับ
เอาที่บ้านพี่เอาที่บ้านพี่เอาที่บ้านเอาที่บ้าน
ไปน้องวินจัดการ
โหมันแต่มันดูนุ่มเนาะ
มันต้องทานกับซอสด้วย
ทานกับพี่นี่แหละทานกับพี่นี่แหละ
เหมือนมีความกรุบอะเนื้อยังนุ่มนะแต่ว่ามีแบบ texture ของความกรุบอยู่ข้างในนะครับ
กรุบยังไงอ่ะกรุบยังไงอ่ะ
อ่ะ ไม่ต้องรู้หรอกครับไม่ต้องรู้หรอกครับ
กูถามให้มึงบอกผู้ชม กูทำอะไรผิดเนี่ยวันนี้
น้ำตาลครับพี่น้ำตาลชอบจานไหนมากสุดครับ
จาน จานมีจานมี ทับใจมาก
แต่รู้ป่ะกูไม่ชอบจานไหน
จานไหน
จานไหน
<laughs> คือมันเหมือนต้องกินทุกอย่างพร้อมกันอะ
อ้าวเหรอครับ
ชอบเลยผู้ชายตลก อ่ะให้ดมก่อนเลย ไม่ให้ให้ดมก่อน
ไม่ดมไม่ดมแม่กูกินไม่น้อยกูดม อยากกินน่ะไม่แบ่งจริงหรอ
เข้าใจคำว่ามาเดทป่ะไบ
ขอยาแก้แพ้หน่อยครับขอยาแก้แพ้หน่อยครับ
มันยากมันยากมันยากเข้าใจได้เข้าใจได้สนุกอย่างเงี้ยสนุก
หมาตื่นง่ายเกินอ่ะ
คือต้องกูต้องแพ้ใช่ไหมถึงสนุกกันเนี่ย
บีบมะนาวเลย
เราบีบลงกุ้งหรือบีบลงข้าวนะ
ข้าวจ้ะ
ทำไมเรารู้อ่ะทำไมเรารู้อ่ะเฮ้ยเรากินด้วยเหรอ
บีบใส่
เราไม่ได้กินนี่เรารู้ทำไมอ่ะ
เราตั้งใจฟังไง
โอ้เชฟไบเชฟไบ
แค่บีบมะนาวเป็นเชฟแล้วอ่ะ
ใช่
ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งกูมาเกิดบนโลกใบนี้ ถ้าจานแรกสิบจานนี้เอาไปสิบเอ็ด
มันขนาดนั้นเชียวเหรอ
สิบห้าเลยว่าสิบห้าเลย
พระเจ้าช่วยส่งมาอีกจานได้ไหม
สำหรับผมอ่ะจานแรกๆคือมันมันว้าวนะมันอร่อยผมไม่ค่อยได้อาจจะไม่ได้ทานอาหารมาเยอะมากผมรู้สึกมันแอบเข้าใจยากแต่อันนี้มันคืออร่อยแบบเข้าใจง่ายๆอ่ะ
ผมชอบกุ้งครับถึงแม้ผมจะได้ทานนิดหน่อย
อืม พี่ไม่โอ้โหไม่หน่อยนะไม่หน่อยนะที่ที่เหลืออยู่น้ำซอสก็น้ำน้ำมันกุ้งก็เยอะ
ก็คือมือของมือของผม
ใช่
มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ
เป็นอะไรคะน้องวินทำไมหน้าตาดูเศร้าๆ
ไม่อยากปิดรายการเลย
เห็นไหม
ต่อแล้วสามสี่ อี พี ป่ะล่ะ อ่ะ เอาเอาเยอะๆไม่ได้มาแล้ว